สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้วผิดทาง ขอโทษค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะนะพี่จี๊ดนะคะอยู่ที่นิสสัน เอส เค ทัวร์สาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมเจ้า Nissan NAVARA นะคะพวกเป็นขับเคลื่อนสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ ค่ะ ราคานะคะของค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และรุ่นนี้นะคะเป็นสีเทาใหม่นะคะ ที่เป็นสีเทายอดนิยมมากเขาเรียกสีเทาแลมโบค่ะ สวยมากๆในรุ่นเลยนะคะ โอเค โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลืมไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด เดือนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยแม้สักบาทเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารถรุ่นนี้มีอะไรเด็ดๆบ้างค่ะ เริ่มจากกระจังหน้าตัวรถจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ดำแดงสีสวยมากๆนะคะ เป็นสีเงาดำนะคะ แล้วก็ตัดตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะคะ รวมถึงมาพร้อมกับเจ้านี่เลย เป็นเรดาร์นะคะ ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ เพราะเรามีตัวเตือนก่อนการชน แล้วก็ระบบเบรกก่อนการชนด้วยค่ะ มาดูที่ไฟบ้างค่ะ ไฟหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องยกให้กับเจ้า Nissan NAVARA รุ่นนี้ละค่ะ เขาเป็นไฟ แอล อี ดี สี่ดวงเลยนะคะ แบบเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ พร้อมนะคะ Daytime แบบ Signature Light แบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะคะ เพื่อให้เข้าชุดกันและสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูที่ล้อยางกันบ้างค่ะ ล้อยางนะคะจะเป็นล้อยางตัวอัลลอยนะคะ แต่ว่าพ่นสีดำนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางนะคะ แบบนี้นะคะโยโกฮาม่าอันนี้นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้า ค่ะ ช่วยให้เกาะถนนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูสไตล์ออฟโรดจริงๆเลยค่ะ โอเค มาดูที่ตัวคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ออกแบบมาจากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ขณะเปิดไฟเลี้ยว พร้อมกับกล้องรอบคันนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ จะช่วยให้เรากะระยะในการจอดได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะคะ รวมถึงนะคะ แหลกอันนี้นะคะ เป็นราวหลังคานะคะ ถ้าลูกค้าสมขนสัมภาระนะคะ ก็สามารถนะคะ ใส่แหลกแล้วก็เอาสัมภาระเนื้อด้านบนหลังคาได้เลยนะคะ ก็จะทำให้ขนของมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวจับนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ เข้ารูปแบบนี้เลยสวยงามมากๆ แล้วก็เป็นกุญแจอินเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ใช้งานได้รวมแบบนี้เลย บันไดข้างนะคะ บันไดข้างเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นอกจากจะให้ความสวยงามแล้วนะคะ ก็จะทำให้ขึ้นลงง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แบบนี้ค่ะ เนี่ย ถ้าสมมุติเราขึ้นมานั่งแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังกระบะนะคะจะเป็น ตัวสัญลักษณ์นะคะเป็นสติกเกอร์ของเขาเลยนะคะเป็นรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ แบบนี้นะคะรวมถึงนะคะตัวไฟไฟก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะคะไฟท้ายตัวนี้เป็นขนาดใหญ่มากๆและรวมถึงกันชนหลังแบบนี้ กันชนหลังจะเป็นเข้ารูปนะคะมาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมดสี่จุดนะคะจะทำให้เราปลอดภัยมากๆเวลาเราถอยหลังนะคะ และพร้อมกับโลโก้นะคะข้างหน้าก็เป็นแบบดำเงาตัดแดงแบบนี้แล้วข้างหลังเราก็ให้เช่นกันค่ะและเราก็จะมีกล้องถอยหลังนะคะสามารถมองเห็นได้นะคะใช้ทั้งเซ็นเซอร์ใช้ทั้งกล้องหลัง ปลอดภัยมากๆเลยค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถรุ่นนี้นะคะฝากระบะตอนท้ายแบบนี้จะมีน้ำหนักเบามากๆนะคะผู้หญิงก็ยกมือยกขึ้นแบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ รวมถึงนะคะตัว ที่ผูกสัมภาระของแบบนี้นะคะปกติ รถกระบะทั่วไปจะไม่มีนะคะก็จะมีขอ สี่ห้า อันสำหรับผูกเชือกแต่อันนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะเราสามารถปรับนะคะระยะได้นะคะปรับขนาดให้ ขนขนของแล้วก็ผูกเชือกได้ง่ายด้วยนะคะ และดิพี่จี๊ดนะก็จะใส่ liner ให้นะคะเวลาถ้าลูกค้าตัดสินใจซื้อรถคันนี้นะคะพี่จี๊ดใส่ให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ โอเค ถ้ายังไงดูภายนอกกันไปหมดแล้วเดี๋ยวไปดูภายในเจ๋งๆกันบ้างค่ะ มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่ามีอะไรเจ๋งกันบ้างนะคะเริ่มจากพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยแบบเก๋งนะคะหุ้มหนังนะคะจับกระชับมือนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรา control รถได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงนะคะฝั่งซ้ายนะคะจะเป็นตัว control เครื่องเสียงนะคะเราสามารถเลือกโปรแกรมจากด้านซ้ายเลยนะคะแล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็น cruise control นะคะเป็นตัวล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะรวมถึงการสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะมาที่กระจกมองหลังกันบ้างค่ะกระจกมองหลังอันนี้นะคะจะเป็นกระจกมองหลังพิเศษมากๆนะคะเวลาเราขับรถบนท้องถนนและมีรถนะคะขับตามมา ถ้าแสงแยงตาเราสามารถกดปุ่มนะคะแสงก็จะไม่แยงตาแล้วก็ขับได้ขี่ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะจอนะคะอันนี้จะเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะแบบทัชสกรีนได้นะคะรองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto และมีแผนที่บอกนำทางด้วยนะคะเจ๋งมากๆเลยค่ะและรวมถึงนะคะตัวเอ่อตัวแอร์นะคะก็จะเป็นแอร์อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะขึ้นลงนะคะสามารถปรับเหมือนแอร์อุณหภูมิบ้านได้เลยค่ะ และที่สำคัญรุ่นนี้มันเป็น โฟร์ wheel drive นะคะเป็นแบบ part time ไม่ได้ full time เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกโหมดขับขี่เอาเองนะคะโหมดขับขี่ก็คือจะเป็น two wheel ก็ได้นะคะ four wheel ก็ได้คือ four high นะคะแล้วก็ four low แบบนี้ได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะโอเค เจ๋งมากๆเลยเห็นไหมคะ และก็อันนี้นะคะยังมาพร้อมกับระบบนะคะ ออกนอกเลนเตือนนะคะ แล้วก็เตือนจุดอับสายตา แล้วก็รวมถึงเตือนจุดอับสายตาด้านหลังเวลาเราขณะถอยด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆในรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวถึงเกียร์เนี่ยนะคะ เป็นเกียร์เจ็ดสปีดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่ขับง่ายมากๆ ผู้หญิงก็ขับได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ นิสสันให้ความใส่ใจในเรื่องของการขับรถทางไกลนะคะ เบาะรุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาเป็นเบาะพิเศษนะคะทำให้เรานั่งสบายนะคะ กระชับตัว และก็ทำให้เมื่อยล้าไม่เมื่อยล้าขนาดขับเดินทางไกลๆด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่านิสสันรุ่นนี้น่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นพิเศษกันอีกทีค่ะ โอเคค่ะ ดูรถภายในและภายนอกไปหมดแล้วนะคะ เรามาบอกโปรโมชั่นพิเศษอีกทีค่ะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ถ้าซื้อรถนิสสันรุ่น Pro โฟร์ เอ็กซ์ รุ่นนี้นะคะ ใช้ดอกเบี้ยนะคะ ลูกค้าเพียงดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่สิบแปด เดือนนะคะ และก็ได้แถมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมกับขับฟรีอีก เก้าสิบ วันด้วยนะคะ และก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ โทรหาพี่จี๊ดได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ และถ้าลูกค้านะคะสนใจโปรโมชั่นอื่นๆของรถรุ่นอื่นของนิสสันไม่ว่าจะเป็นเทอร่านะคะ กระบะรุ่นอื่นนะคะ รวมถึงเป็นรถเก๋งอย่างนิสสันอเมร่าเทอร์โบนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามย้อนดูคลิปของพี่จี๊ดได้ และก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จี๊ดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ